LG 시스템 에어컨을 선택한 이유는 주로 취급하는 전자회로 부품 특성상 온도, 습도 및 먼지에 민감할 수 있습니다. 또한 일만 square meter에 달하는 공장 내에서 많은 직원이 함께 근무하므로 공간 냉방 및 쾌적한 공기 정화를 통한 근무 환경 개선에 중점을 두었으며
เพราะ LG ได้นำเสนอเครื่องปรับอากาศระบบ VRF ที่มาพร้อมกับระบบทำความเย็นแบบฝังฝ้า ที่มีการกระจายความเย็นได้ถึง สี่ ทิศทาง และติดตั้งระบบฟอกอากาศถึง ห้า ชั้นเข้าไปด้วยกัน รวมทั้งสิ้นประมาณ สี่สิบ ชุดในบริเวณสำนักงานและไลน์ผลิต เราใส่ใจสุขภาพของพนักงานเราเป็นอันดับหนึ่ง เพราะเป็นเครื่องปรับอากาศของ LG ที่เราเลือกที่กำจัดไรฝุ่นได้เล็กถึงขนาด พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ ดูดซับกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ และที่สำคัญกำจัดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียในอากาศได้อีกด้วยครับ ซึ่งมีระบบ Central Control ที่ใช้ในการควบคุมคุณภาพ และสภาพแวดล้อมในโรงงาน
เราสามารถทำความสะอาดดูแลรักษาได้ด้วยตัวเองทำให้ประหยัดทั้งเงินและเวลาอีกด้วยค่ะ เมื่อมีตัวใดตัวหนึ่งเกิดข้อผิดพลาดในการทำงาน เราสามารถตรวจสอบเบื้องต้นได้ด้วยตัวเองที่ตัวควบคุมส่วนกลางค่ะ สามารถโทรติดต่อ call center ได้ตลอดเวลา จะมีเจ้าหน้าที่พร้อมอะไหล่เข้ามาให้บริการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ทางโรงงานของเรานะคะได้เลือกระบบปรับอากาศแบบอินเวอร์เตอร์ที่มีระบบควบคุมส่วนกลาง ทั้งนี้เราสามารถตรวจสอบการใช้พลังงาน อัตราการสิ้นเปลือง และคำนวณค่าไฟเบื้องต้นได้ค่ะ ระบบปรับอากาศซึ่งมาพร้อมกับฟังก์ชันเสริมอย่างระบบฟอกอากาศในตัว ยิ่งทำให้พนักงานมีความอุ่นใจ มีสุขภาพที่ดี และมีกำลังใจในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ